ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ ตื่นอย่างมีสติ ห้านาทีก่อนลุกออกจากที่นอน ทำตามนี้ ทำทุกวันเป็นประจำ หนุนนำให้ชีวิตพบเจอแต่เรื่องดีๆ อย่างแน่นอน ตามปกติแล้ว ทันทีหลังจากที่ตื่นนอน ท่านทำอะไรกับชีวิตของตนเองบ้าง หลายคน กดปุ่มนาฬิกาปลุกแล้วนอนต่อ บางคนก็ตื่นปุ๊บ รีบลุกจากที่นอนปั๊บ แล้วท่านรู้สึกอย่างไร กับเช้าวันใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ไม่อยากตื่น ไม่มีแรง ไม่อยากลุกจากเตียง ในหัวมีแต่ความว้าวุ่นวิตกกังวล หรือท่านรู้สึกตื่นเต้น ที่จะได้เริ่มต้นวันใหม่ สำหรับหลายๆคน เป็นอันเข้าใจได้ว่า การรีบลุกจากเตียง แล้วเตรียมดำเนินกิจวัตรประจำวันนั้นเป็นเรื่องยาก ตรงที่อยากจะเอาผ้าห่มคลุมโปง แล้วซุกตัวอยู่บนที่นอนต่อไป แทนที่จะลุกมาเผชิญหน้ากับความเป็นจริง ท่านผู้ฟังครับ คนโบราณรวมทั้งผู้รู้ ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ว่า มีหลายๆอย่าง หลายๆเรื่อง อาจเป็นเคล็ดลับดีๆ ในการดำเนินชีวิต ทั้งในอดีต และจนตราบถึงปัจจุบัน ที่ยังนำมาปฏิบัติ แล้วเกิดผลดีจริง อีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆ ที่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาสอนมา และพิสูจน์แล้วเห็นผล และดีจริง จึงบอกต่อ ก็ขอให้พิจารณากัน และน้อมนำไปปฏิบัติ เริ่มจาก ก่อนที่จะลุกจากที่นอนในตอนเช้า ท่านบอกว่า เมื่อตื่นแล้ว ให้นอนอยู่บนเตียงนอนก่อน ทำใจให้นิ่งๆ เมื่อได้สตินิ่งดีแล้ว ให้กล่าวในใจว่า ข้าพเจ้า ชื่อ ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย คนใกล้ตัว สัตว์ใกล้ตัว เทวดาใกล้ตัว สรรพสัตว์ สรรพวิญญาณทั้งหลาย ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี ในทุกกรรมที่เกิดขึ้น ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน และขออโหสิกรรมต่อท่านทั้งหลาย ไว้พร้อมกันในบัดที่นี้ ให้เรากล่าวแบบตั้งใจจริงแค่นี้สั้นๆ ในทุกๆเช้าก่อนจะลุกจากที่นอน นี่ท่านก็ได้สร้างอภัยทานเป็นบุญใหญ่ในฝ่ายทานแล้ว แต่ใจท่านต้องให้อภัยเขาจริงๆ ไม่ได้พูดเพื่อเอาเคล็ด พูดออกมาจากใจจริงๆ เพื่อลดกรรมบางกรรม ก่อนจะสร้างบุญต่อไป หลังจากนี้ก็ให้ตั้งอารมณ์ปกติ ทำกิจวัตรประจำวันต่อไป หลังจากล้างหน้าสติเข้าที่แล้ว ให้เริ่มสร้างบุญใหญ่ประจำวันหนุนชีวิต ซึ่งจะได้ครบทั้งมหาทาน วัตถุทาน ธรรมทาน อภัยทาน ศีล ภาวนา เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ไม่มีเวลาใส่บาตรในตอนเช้า สำหรับคนที่ใส่บาตรทุกวันอยู่แล้ว ก็ทำได้เช่นกัน การทำแบบนี้นั้นไม่จำกัดเวลาว่าจะทำในตอนไหน แต่ถ้าทำในตอนเช้า ก่อนจะเริ่มจากภารกิจทำงานประจำวัน ก็นับว่าดีมาก เพราะเป็นการเริ่มต้นที่ดีในทุกๆเช้า จิตใจก็จะอิ่มเอิบ ผ่องใส ไปด้วยบุญ วิธีการก็มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้หากระปุกออมสิน หรือบาตรพลาสติกเล็กๆ บาตรแบบนี้ที่ร้านสังฆภัณฑ์ต่างๆ ก็จะมีขาย หรืออาจจะเป็นภาชนะที่สะดวกในการหยอดเงิน ให้เอากระปุกออมสิน บาตร หรือภาชนะนั้น นำมาวางไว้บนหิ้งพระ สำหรับคนที่อยู่คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ ห้องเช่าทั่วๆไป ถ้าไม่มีห้องพระจริงๆ ก็ให้หารูปถ่ายของพระพุทธรูปที่เรานับถือมาติดไว้ที่ฝาผนังห้องก็ได้ หรือถ้าไม่มีรูปบาตรหรือภาชนะจริงๆ ก็ให้เอาบาตรหรือภาชนะนั้นวางไว้ที่สูง หรือโต๊ะทำงานก็ได้ เดี๋ยวนี้คนยุคใหม่ เขาไหว้พระสวดมนต์ที่หน้าคอมพิวเตอร์กันมาก รวมถึงการโอนเงินทำบุญ ผ่านบัญชีธนาคารถึงวัด หรือพระสงฆ์ที่ท่านบอกบุญมา ซึ่งนี่ก็เป็นการดีมาก ได้บุญกุศลเช่นกัน สอง ให้นำเงินที่ตั้งใจจะใส่บาตร แต่ไม่มีเวลาจะไป เตรียมเอาไว้ ตั้งสติ ตั้งสมาธิให้นิ่ง ถ้าที่บ้านไม่มีหิ้งพระ หรือพระพุทธรูป ให้นึกถึงพระที่เราเคยเคารพนับถือ เช่นหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อพุทธชินราช พระจักรพรรดิ หรือถ้านึกไม่ออกจริงๆ ก็ให้นึกถึงพระอริยสงฆ์ที่เราเคารพ เช่นหลวงปู่ทวด สมเด็จโต หลวงปู่มั่น หลวงพ่อปาน หลับตานึกถึงท่าน ถ้ายังนึกไม่ออกอีก ก็ให้นึกถึงพ่อแม่ก็ได้เช่นกัน แล้วพนมมือสวดมนต์ เริ่มจากอัญเชิญเทวดา ซึ่งจะเป็นการดีมาก ที่เราได้อัญเชิญพรหม เทพ เทวดาทั้งหลาย ให้ท่านได้มาร่วมอนุโมทนา ได้รับบุญที่เราจะได้ทำในวันนี้ ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตาสอนมา บอกให้รู้โดยทั่วกัน ว่าก่อนที่เราจะไหว้พระสวดมนต์ ทำสมาธิ หรือสร้างบุญทุกครั้งนั้น ควรที่จะอัญเชิญเทพ เทวดาทั้งหลาย มาร่วมเป็นพยานให้เรา ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันเรา ให้พ้นจากอุปสรรคความยุ่งยากทั้งหลาย และให้ท่านทั้งหลาย มาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราด้วย นอกจากเหล่าพรหมเทพ เทวดา ท่านจะมาพร้อมกันแล้ว ก็ยังมีพวกบรรดาบริวารของท่าน เช่นพวกผี ดวงวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย มาร่วมอนุโมทนาบุญอีกด้วย เพราะนอกจากการทำบุญ ทำทาน กราบไหว้พระ ทำสมาธิตามปกติแล้ว ในตอนอธิษฐานจิตอุทิศบุญ แผ่เมตตาในตอนท้าย เราก็ได้เมตตาเผื่อแผ่ส่วนกุศล ไปถึงสรรพสัตว์ สรรพวิญญาณทั้งสามโลก โดยไม่มีประมาณอีกด้วย ซึ่งมีหลายคนบอกว่า เมื่ออัญเชิญเหล่าเทพพรหมเทวดา พวกผีก็จะมาด้วย เขาบอกว่า ไม่ต้องกลัวพวกผีพวกวิญญาณแบบนี้ เพราะพวกนี้เขามาดี เขามาร่วมบุญ มาขอส่วนบุญส่วนกุศล ยิ่งจะทำให้เราได้บุญมากขึ้น บ้านไหนหรือร้านค้าไหน สวดมนต์เป็นประจำ ถึงจะไม่สวดอัญเชิญเทพพรหมเทวดา หรือชุมนุมเทวดา แต่รับรองว่า ท่านมาเองแน่นอน เพราะที่ไหนเมื่อใด ก็มีการสร้างบุญกุศล ท่านจะรู้ด้วยตัวของท่านเอง ที่มีจิตละเอียดอยู่แล้ว อย่างน้อยก็พวกเทวดาอารักษ์ส่วนหนึ่ง ที่ปกป้องดูแลสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน ร้านค้า ที่ทำงาน ท่านต้องมาร่วมบุญด้วยเสมอ ซึ่งเมื่อท่านมาร่วมสวดมนต์ มาร่วมอนุโมทนาบุญแล้ว ท่านก็จะมาปกปักรักษา คนที่สร้างบุญ รวมถึงสถานที่นั้นๆด้วย ยิ่งบ้านไหน ได้สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ มีพระพุทธรูป เทวดาก็จะมากราบไหว้ และรักษาพระพุทธรูปด้วย ทำให้พระพุทธรูปองค์นั้นๆศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งพระพุทธรูปองค์ไหน ที่มีคนกราบไหว้บูชาเยอะๆ ก็ยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะเทวดามารักษาเยอะนั่นเอง เรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านทราบดี จึงได้บอกว่า เวลาจะสร้างบุญกุศลใดๆ ให้สวดบทชุมนุมเทวดา เพื่ออัญเชิญท่านมาร่วมด้วยทุกครั้ง บทสวดมนต์ชุมนุมเทวดา เป็นบทสวดเพื่ออัญเชิญเทวดามาฟังธรรม ของพระพุทธองค์ แต่ถ้าท่านรู้คำแปลแล้ว จะเห็นว่า ไม่เฉพาะเทวดาเท่านั้น จริงๆแล้ว เป็นการประกาศ เชิญให้ผู้ที่สนใจเข้ามาฟังธรรมของพระพุทธองค์ และบทสวดมนต์นี้ตอนขึ้นต้น จะเป็นการเตือนให้ผู้สวด ระลึกอยู่เสมอว่า ต้องประกอบด้วยเมตตาจิต มีสมาธิ จิตไม่ฟุ้งซ่านนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างธรรมทานพร้อมกันไปในครั้งเดียว จากนั้นก็เริ่มสวดมนต์ ขอให้สวดบูชาพระรัตนตรัย สมาทานศีล อาราธนาศีลห้า หรือศีลแปด เสียก่อน เพื่อให้ตนบริสุทธิ์ไปตามจริตตน ชอบบทไหนก็สวดบทนั้น ระหว่างที่เราตั้งนะโม ก็ให้เรานำเอาเงินที่เตรียมไว้ จบเอาไว้ในมือ จะกี่บาทก็ได้ ห้าบาท สิบบาท หรือยี่สิบบาท หรือจะมากกว่านั้นตามศรัทธา จากนั้นก็เริ่มสวดบทต่อไป เมื่อสวดมนต์เสร็จ จากนั้นให้เราเอาเงินที่จบไว้ในมือ ใส่เงินลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้ที่หิ้งพระ หรือโต๊ะหมู่บูชา หรือหน้าพระพุทธรูป ในขณะที่ใส่ให้นึกถึงภาพ ว่าตนเองกำลังใส่บาตร ให้พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอรหันตเจ้า พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัญจาย หรือพระสงฆ์ที่ท่านเคารพ เมื่อมีเวลาว่าง ให้เอาเงินนั้นไปทำบุญที่วัด โดยเขียนที่หน้าซองว่า ถวายเป็นค่าภัตตาหาร เป็นสังฆทาน ถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟ ทำหนังสือธรรมทาน หรือทำบุญโลงศพ อะไรก็ได้ที่พระสงฆ์ท่านเชื้อเชิญให้สร้างบุญ สำหรับท่านที่ต้องการจะสวดมนต์ หรือคาถาบทใดเพิ่มเติม ก็ขอให้ท่านเลือกสวดได้ตามใจที่ท่านปรารถนาได้เลย เพราะบทสวดนั้นดีทุกบทสวดแน่นอน ที่ลงคำแปลบางบทไว้ เพื่อท่านจะได้เข้าถึงธรรมมากขึ้น บุญจะมากขึ้น คอยตั้งใจจริง ก็จะเห็นผลจริงเช่นกัน จนสมควรแก่เวลาสวดมนต์เสร็จ ควรทำสมาธิต่อ และออกจากสมาธิ ก็ขอให้ทำใจให้อภัย ให้อโหสิกรรมแก่เจ้ากรรมนายเวร คนที่ทำให้เราขุ่นข้องหมองใจ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม สรรพสัตว์ใดก็ตามอีกครั้ง เมื่อให้อโหสิกรรมเสร็จแล้ว ก็ให้อธิษฐานจิตในการอุทิศบุญประจำวัน หลังสวดมนต์ให้กล่าวดังนี้ ข้าพเจ้า บอกชื่อของเรา ถ้าท่านใดมีการเปลี่ยนชื่อ ให้บอกชื่อทั้งชื่อเก่าและชื่อใหม่ แต่ถ้าเปลี่ยนมาหลายครั้ง จนจำไม่ได้แล้ว ให้ใช้ชื่อเก่า ขออุทิศบุญที่เกิดจากการทำทาน ศีล ภาวนา ที่สำเร็จแล้วในวันนี้ และที่เคยทำมาในอดีตชาติ รวมถึงที่จะมีขึ้นในปัจจุบัน เป็นมหาทาน มหากุศล ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ถวาย และมีส่วนร่วม ในพระบารมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอนันตเจ้า พระอริยสงฆ์ พระมหาโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ เพื่อโมทนาพระคุณความดี ของครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ทุกองค์ ทุกท่าน จนถึงที่สุด อุทิศแด่พรหมเทพเทวดา ทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล พรหมเทพเทวดา ที่ปกปักดูแลประเทศไทย และพระมหากษัตริย์ แห่งแผ่นดินสยามทุกพระองค์ เทวดาประจำตัวข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาเคหสถาน และกิจการการค้า ณ บ้านเลขที่ สถานที่ตั้งบ้าน และกิจการร้านค้าของเรา ดวงพระวิญญาณ ท่านผู้มีพระคุณต่อแผ่นดิน บรรพบุรุษ พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณ ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี เหล่าสรรพสัตว์ เหล่าสรรพวิญญาณทั้งหลาย อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เทวดาใกล้ตัว คนใกล้ตัว สัตว์ใกล้ตัว โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวร ที่มาขัดขวางทางกุศลทั้งหลายทั้งปวง ในขณะนี้ ขอให้ท่านมาร่วมโมทนา และโปรดรับบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ หากท่านพอใจยินดี ในบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ ขอให้ท่าน ให้อโหสิกรรม และถอนตัวจากอุปสรรคต่างๆ ที่ท่านทำให้เกิดขึ้นทั้งปวง และข้าพเจ้าให้อโหสิกรรมต่อท่าน ขอถอนคำสาปแช่ง คาถาเวทมนต์ ที่อาจจะเคยกระทำกับท่านทั้งปวง ขอให้หมดสิ้นเวรกรรมต่อกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากท่านไม่สามารถมารับได้ ขอเมตตาจากท่านท้าวเทวราช นานิรยบาล แม่พระธรณี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ โปรดมาเป็นสักขีพยาน ในการสร้างบุญในครั้งนี้ และขอเมตตา ฝากบุญกุศลนี้ให้กับท่าน เมื่อเจ้ากรรมนายเวรถึงเวลา อยู่ในภพภูมิที่รับได้ โปรดเมตตาส่งบุญให้ด้วย ขออานิสงส์ผลบุญนี้ จงเป็นพลปัจจัย ให้ข้าพเจ้า หรือผู้อื่น กรณีอุทิศให้ผู้อื่น ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ท่านว่าไป โดยต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม เช่น เพื่อความสำเร็จต่างๆ ในหน้าที่การงานราบรื่น ทำมาค้าขาย มีผลกำไรดี ให้คิดดี ทำดี พูดดีต่อกัน สนับสนุนกัน ขอให้พ้นจากเจ็บไข้ได้ป่วย ให้พ้นจากภาวะทุกข์ทั้งหลาย ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ ท่านต้องระบุ บอกรายละเอียด นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เทอญ คำอุทิศบุญนี้ พยายามให้เรานึกถึงท่าน ที่จะอุทิศให้ให้ได้ ถ้าจำไม่ได้แล้ว ให้พูดแบบที่เราถนัดง่ายๆ มาจากใจจริงๆ หรืออาจจะเขียนจด คัดลอกไว้ เมื่อไหร่ที่จะท่องสวด ก็หยิบจับมาใช้ได้สะดวก หรือแบบใดก็สุดแล้วแต่ท่านทั้งหลายจะพิจารณา น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ